ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน วันนี้ พบกันแบบบรรยากาศสายฝนโปรยปลาย อาจจะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดเสียงอึ่งร้องระงมดังเข้ามาด้วยนะฮะ โดยเฉพาะเสียงกบ คุณจะได้ยินดังเป็นพิเศษแล้วกบของที่นี่จะร้องไม่เหมือนกบที่อื่นด้วย กบที่อื่นอาจจะร้องอบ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 แต่กบของที่นี่จะร้อง หญิงเองก็ลำบากค่ะ สำหรับ อี พี นี้ยังจะคงพูดถึงในเรื่องของศิลปินดาราที่ออกมาโพสต์รูปของพ่อแล้วก็ถ้อยคำซึ้งๆหวานๆบางครั้งบางคนก็อาจจะมีน้ำตาคลอบนใบหน้า ผมหนึ่งคนนะครับเวลาฝนตก ผมมองฝ่าสายฝนออกไป บางทีก็มองเห็นเป็นภาพของพ่อ เสียงสายฝนบางทีมันก็ดังก้องเข้ามาในใจ กลายเป็นคำสอนของพ่อ พ่อมักจะพร่ำสอนผมอยู่เสมอคุณ บอกว่า ลูกเอ๋ย เวลา ฝนตกฟ้าร้อง ลูกอย่าลืม ออกไปส่องเขียดนะลูก โดยเฉพาะศิลปินดารานะครับนอกจากจะโพสต์รูปของพ่อแล้วก็คำสอนแล้วก็จะมีเซฟหนึ่งหนึ่งสองแล้ว มันก็ทำให้ คนประชาชนทั่วไปเขาออกมาแสดงความคิดเห็น เพราะในช่วงที่โควิดระบาดใหม่ๆประชาชนทั่วไปต่างก็เรียกร้องให้ศิลปินดาราออกมาเป็นตัวแทนพวกเขาหน่อยได้ไหมในการส่งเสียงร้องให้ไปถึงรัฐบาลถึงความยากลำบาก ในชีวิตที่เผชิญหน้าอยู่ณตอนนั้น ศิลปินดาราเหล่านี้เงียบหายไปกับสายลมเงียบหาย เข้าไปในกลีบเมฆ แต่พอน้องลูกนัด ใส่สูทตะพายกล้อง ตามองไม่เห็นข้างหนึ่งออกมาเท่านั้นแหละศิลปินดาราเหล่านี้พากันออกมาโพสต์รูปของพ่อ แล้วก็ถ้อยคำ มันทำให้ ประชาชนทั่วไป เขาก็เลย ต้องถามกันตรงๆต้องพูดกันตรงๆณเวลานี้หนึ่งหนึ่งสองไม่อยู่ในหัวแล้วนะฮะอย่าว่าแต่หนึ่งหนึ่งสองเลยหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งหก ไม่มีอยู่ในหัวมีการถามตรงๆคุยตรงๆโพสต์ตรงๆเม้นตรงๆไม่มีอ้อมค้อมเรียกว่า เป็นสงครามระหว่าง สลิ่มกับสามกีบ ในโลกของโซเชียลนะตอนนี้นะครับถือว่าเป็นสงครามแล้วในโลกของความเป็นจริงเนี่ยคอฝอปะทะกับ กลุ่มน้องๆเยาวชนทะลุแก๊สในโลกของโซเชียล สลิ่มกับสามกีบปะทะกัน ไม่มีการไว้ไมตรี อย่างวันนี้ที่เดือดเดือดใน ไอ จี ก็คือเจนนิเฟอร์คิม เดือดมาก เจนนิเฟอร์คิมนะฮะเดือดมากไปดูกันวันนี้ผมก็คึกเป็นพิเศษด้วย หลังจากที่รัฐบาลเขาเอา ไอ้เครื่องปั๊มยาบ้า มาปั๊ม ยาฟ้าทลายโจรแม่งกูคึกเลย เดี๋ยวเราไปดูกัน หน้า ไอ จี ของเจนนิเฟอร์คิมนะฮะป้าแกก็โพสต์รูปของพ่อ แล้วก็ คำสอนถ้อยคำซึ้งๆบอกว่า แม้ท่านจะจากพวกเราไปแล้วแต่ทุกครั้งที่ฉันพบเจอกับปัญหา ฉันได้น้อมนำคำสอนของท่านมาใช้ ทุกครั้งที่ได้ขับรถขึ้นสะพานภูมิพลไปบ้านแม่ได้อย่างทันใจและประหยัดเวลา ฉันได้ใช้สะพานที่ท่านได้คิดล่วงหน้าไว้ให้ทุกคนได้ประโยชน์ ทุกครั้งที่ป่วย ทุกครั้งที่ป่วยไข้ ฉันก็ไปคลินิกศูนย์แพทย์ พัฒนาบ้าง โรงพยาบาลศิริราชบ้าง นั่นก็โรงพยาบาลที่ท่านบำรุงไว้ให้ทุกคนได้ใช้ ยังมีโครงการอีกมากมายที่เอื้ออำนวยต่อชีวิตของพวกเรามาจนถึงทุกวันนี้ ที่ท่านไม่อยู่แล้ว เตรียมซึ้งนะคุณเตรียมซึ้ง ไม่ใช่ซึ้งนึ่งข้าวนะ แต่ท่าน ก็ยังอยู่ในจิตใจของฉันเสมอจนวันตาย วันที่ท่านไม่อยู่แล้ว แต่ท่านยังอยู่ในจิตใจของฉันเสมอ จนวันตาย ความดีของท่านแม้แต่ คนตาบอด ก็ยังมองเห็น และได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น ความมืดบอดอยู่ที่ใจไม่ใช่ตา อำนาจอาจเปลี่ยนมือ ตำแหน่งอาจเปลี่ยนคน ยุคสมัยอาจเปลี่ยนไป แต่ความจงรักของฉัน จะอยู่ที่ รอเก้า อ้าวรอสิบอ่ะ แต่ความจงรักของฉันจะอยู่ที่รอเก้าตลอดไป ไม่เปลี่ยนแปลง ผมเริ่มต้นจากคอมเมนต์ของสามกีบและก็สลิมก่อนนะฮะส่วนของเจคิมเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง หลังจากสามกีบเขาเห็นเจคิมโพสต์ถึงเรื่องโรงพยาบาล ศิริราช ก็มาเม้นเลยบอกว่าโรงพยาบาลศิริราชสร้างในสมัยรห้านะคะ ข้อมูลตีกันมั่วไปหมดสุดท้ายนี้ ก็อยากฝากตัวแทนของรัฐสถาบันไปบอกให้สถาบันเลิกใช้ภาษีประชาชนกับเงินส่วนตัวทีค่ะโครงการต่างๆรัฐบาล มีอยู่แล้วจะซ้ำซ้อนเพื่อ เพื่อ สลิมมาตอบทันทีบอกว่าภาษีกูด้วยกูยินดีให้ท่านใช้ถ้ามึงรับไม่ได้ที่ต้องเสียภาษีให้สถาบันเชิญมึงขนโคตรเง่ามึงใส่หัวไปอยู่ที่อื่นอีพวก ชนกลุ่มน้อย แล้วก็ฟัดกันละโยงละยางกันไปหมดเลยนะฮะผมขอ เลื่อน ไปนะฮะถ้าให้พูดทีละคอมเมนต์นี่บอกเลยนะครับว่าเจ็ดปี ยังไม่หมด ผมขอเลือกคอมเมนต์เด็ดๆของ สลิม นะฮะเพราะสลิมเนี่ย เขาจะเน้น คำสอนของพ่อเหมือนไพบูลย์นิติตะวัน ลุงไพบูลย์นิติตะวันพระพุทธเจ้าน้อมนำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มาใช้ในชีวิตประจำวันสลิมก็น้อมนำคำสั่งสอนของพ่อมาใช้ในชีวิตประจำวันเหมือนกัน หลังจากฟาดกันไปฟาดกันมาผมมาเจอแล้วคอมเมนต์นี้คุณ สลิมเขาบอกว่า ทำไมพวกมึงไม่ไปรวมตัว สร้างที่สักแห่งแล้วตั้งเป็นจังหวัดล้มสถาบัน จังหวัดล้มสถาบัน คิดได้ไงอ่ะล้ำลึกอ่ะ เอาให้ชัดเจนไปเลยไปใช้หลบซ่อนแซะด่าอยู่ตามแคมหีหมา หีหมาด้วย น้อมนำคำสั่งสอนของพ่อมาใช้ในชีวิตประจำวัน ช่วยรวมตัวเอาบัตรประชาชนไปลงทะเบียนล้มล้างสถาบันเลยแน่ไหมพวกมึงแอบแอบแบบนี้กระจอกว่า ฮ่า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  แล้วมึงจะขำทำไมไอ้ฝ่าย คือภาษาขำเนี่ยมันพูดยากนะคุณ เดี๋ยวจะให้ผมขำตามมันเดี๋ยวคุณก็ห้ามว่าผม พูดเล่นๆใช่ไหม ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะก่อตั้งจังหวัดล้มล้างสถาบันขอความชัดเจนกว่านี้ฮ่าฮ่าฮ่าขำอีกแล้ว แล้วก็ซัดกันไปซัดกันมาอีกคุณ เยอะมากไปหมดเลย บอกแล้วถ้าให้ผมพูดจริงๆเนี่ยเจ็ดปีไม่มีหมด ผมเลือกอีกคอมเมนต์นะ เริ่มจากสลิ่ม เขาบอกว่า พระมหากษัตริย์ผู้ทรงงานเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติมาตลอดเจ็ดสิบปี พระเสโทหลั่งไหล ทั่วแผ่นดิน พระเสโทมาอีกแล้ว อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะคุณนะ คุณไปดูในเฟซของ ลุงจุนเจิมดิ หนักกว่านี้อีก ข้าแต่ฝ่าบาท กราบเรียนฝ่าบาท พระอยู่วัดนอนอยู่นี่สะดุ้งตื่นขึ้นมากลัวฝ่าบาทหาย กระหม่อม พระมหากษัตริย์ผู้ทรงงานเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติมาตลอดเจ็ดสิบปีพระเสโท หลั่งไหลทั่วแผ่นดินแต่คนใจมืดบอดกลับมองไม่เห็นไปเชื่อคำหลอกลวงเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของคนกลุ่มหนึ่งสงสารคนพวกนี้นะคะ รักพ่อหลวง มีน้อง มาตอบ สงสารเหมือนกันค่ะพัฒนามาตลอดเจ็ดสิบปีแต่เจริญได้แค่นี้ คราวนี้ก็มาถึง ป้าขิมกันบ้าง เมื่อมีเด็กมาเม้นต่อโพสต์แก แม้ท่านจะจากพวกเราไปแล้ว กำลังจะซึ้งกำลังจะซึ้ง กำลังจะน้อมนำคำสั่งสอนของพ่อ มาไว้ในใจ แม้ท่านจะจากพวกเราไปแล้ว เด็กมาเม้นบอกว่า งั้นก็ช่วยมาเข้าฝันสั่งสอนลูกบ้างจะได้ไหม เหมือนลากป้าแกแล้วมาตบกลางสี่แยกแล้วก็ถอนงอกป้าแกซ้ำ ป้าแกทนไม่ได้แกก็เลยตอบบอกว่า ให้พ่อแม่หนูสั่งสอนหนูให้ดีก่อนนะแล้วอย่ามีลูกนะคะลูกจะมีจิตสำนึกเหมือนแม่น่าสงสารแล้วแกก็ ก๊อปโพสต์นี้ มาโพสต์หน้า ไอ จี พร้อมกับ บอกว่า unfollow ไปเลยนะคะอยู่ในโลกก็ หนักแผ่นดินอยู่ใน ไอ จี ก็รกมือรกตีนค่ะ เท่านั้นยังไม่พอมีคนมาต่อเม้นอีกบอกว่าเจ๊อย่าลืมนะคะ คนที่ช่วยปั่นแท็กช่วยดูคลิปให้เจ๊ทุกคลิปก็เป็นสามกีบเยอะมากแต่ไม่เป็นไรค่ะรักต่อไปนะคะแต่อยากให้เจ๊มองปัญหาปัจจุบันให้ออกจริงๆค่ะ อิโมจิรูปน้ำตาไหลเจ๊แกก็มาตอบบอกว่า ความจงรักต่อ รอเก้าของพี่ไม่ใช่ปัญหาปัจจุบัน ปรัชญาปรัชญา แต่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวและเป็นแบบอย่าง ของชีวิตพี่ พี่ไม่สนใจ ยอดปั่นมากไปกว่าคุณธรรมในใจตน เจ๊ถ้าเจ๊อยากมีคุณธรรมมากเจ๊ไม่ไปบวชชีเลยล่ะ เจ๊จะมาเล่นไอจีทำไมใช่ไหม พี่ไม่สนใจยอดปั่นมากไปกว่าคุณธรรมในใจคน ต่อให้ยอด follow เป็นศูนย์พี่ก็จะจงรักต่อไป ขอบคุณนะคะน้อง แล้วแกก็ ก๊อป ไอ จี บอกว่า โพสต์ ไอ จี ไปล่าสุดยอดลด หนึ่งพัน ดีใจบอกไม่ถูก ดีใจบอกไม่ถูกยอดลดลงแต่คุณค่า ไอ จี กูสูงขึ้น คุณจำได้ไหม สลิ่มเขาจะมี คำคมที่เขาพูดกันประจำบอกว่าหนึ่งเสียงคุณภาพหนึ่งเสียงของสลิ่มเนี่ยเป็นเสียงที่มีคุณภาพ มากกว่าไอ้พวกสามกีบเป็นพันๆเสียง จำได้ไหม นี่ไงมาแล้ว ยอดลดลงแต่คุณค่า ไอ จี กูสูงขึ้น เสียงคุณภาพเสียงคุณภาพ อันฟอร์ได้ไม่ต้องประชดไม่ต้องบอกว่าบาย อีสัตว์รำคาญ แล้วแกก็ มาโพสต์ ไอ จี ต่ออีกบอกว่า ใน ไอ จี แม่ขอสงวนคำว่าบูดนะคะ เพราะในความหมาย เดียวของแม่คือ มีคำช่องว่างให้เติมแล้วก็สระอี เติมเอาเองนะ ช่องว่างสระอีเติมว่า คา ปลอ จะมาอารมณ์ดีทุกวันก็ไม่ใช่ กูหลับ นี่ก็คือเรื่องราวของ ป้าคิมนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ